ลัคนาราศีพิจิกในช่วงสองเดือนนี้นะคะ ดาวเกตได้โคจรเข้าสู่ภพสุภะในพื้นดวงชะตาของคุณนะคะ ในจังหวะนี้ค่ะ ส่งผลให้คุณมีโอกาสที่มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ มีโชคลาภโชคดีจากต่างถิ่นต่างแดนไกล ใครที่ ติดต่อค้าขายระหว่างประเทศนำเข้าส่งออกหรือทำงานบริษัทต่างชาติมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีความสุขความเจริญเกิดขึ้นในด้านของสายงานต่างประเทศนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะ บางท่านนะคะอาจจะมีความรู้สึกสับสนในเป้าหมาย คือเป้าหมายไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ต้องตั้งสติให้ดีค่ะ คิดให้ดีว่าตอนนี้เราต้องการอะไร เป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายต้องชัดเจน การกระทำของเราจะได้ชัดเจนนะคะ ถ้ามัวแต่สับสนในเป้าหมาย เราอาจจะเดินช้าไม่ถึงเป้าสักทีเนาะ ดังนั้นค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่จะต้องจัดระบบระเบียบความคิดให้ดี ช่วงนี้ค่ะ ยังเป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่หลายๆท่านชาวพิจิกนะคะ มีโอกาสที่จะได้ศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้งหรือสนใจ ที่จะปฏิบัติธรรม อยากจะวิเวก อยากจะปล่อยวาง หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยทำบุญทำทานบ่อยขึ้น ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถือเป็นช่วงเวลา